สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าว่าสิบ่เว้าก็อดบ่ได้เนาะเป็นเรื่องไผผ่านไปบ่ได้นอกจากเรื่องของซองดูฮีเนาะพี่น้อง เรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็สุ่มเสี่ยงนำเด้พี่น้อง เออสุ่มเสี่ยงทั้งซองดูฮีแล้วก็สุ่มเสี่ยงทั้งคนที่ซ่อมซองดูฮีเนี่ยสนับสนุน ต้องบอกว่าซองดูฮีเนี่ยเป็น เอ่ออินฟูทางภาคอีสานที่มีชื่อเสียงทั้งดีและบ่ดีเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนคนหนึ่งบ่มีผู้ใดดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก มาที่นี่ก็ต้องบอกว่าซองดูฮีเนี่ยมีประวัติเสียมาก่อน หลังจากนั้นเขาก็มาสร้างความดีโดยการที่แล่นอ่ารถพยาบาล ในการรับส่งอ่าคนรับส่งอีหยังเนี่ยช่วงโควิดเนาะพี่น้อง ซึ่งทางซองดูฮีเมื่อเสียประวัติในช่วงหนึ่ง ก็ตัดสินใจที่จะบ่ค่อยออกกระแสบ่ค่อยออกคลิปบ่ค่อยออกหยังอยู่เงียบๆแล้วก็บริหารเรื่องอ่ารถแห่ เนาะพี่น้อง แล้วก็มาช่วงชายแดนนี่แหละที่มีปัญหาซึ่งซองดูฮีได้มีการบริจาคเป็นงบประมาณของตัวเองก่อน โดยการที่อาจจะมีทางทหารขอมาทางหน่วยงานขอมาหรือแม้กระทั่งทางซองดูฮีเองอาจจะคิดถึงความลำบากของชาวบ้าน หรือความลำบากของทหารเลยได้มีการติดต่อไป ซึ่งเรื่องนั้นเราบ่รู้รายละเอียดที่ชัดเจน หลังจากที่ซองดูฮีได้มีการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มีคนที่ต้องการที่จะช่วยเหลือซอยบริจาค เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนไทยทุกคนเอ่อควรที่จะร่วมด้วยช่วยกัน หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นการโอนบริจาคกันเนาะพี่น้อง ซึ่งข้อยคิดว่ามันก็บ่แม่นเรื่องอิหยังที่เสียหายที่ดูแย่ ซึ่งตอนนั้นซองดูฮีก็ได้ไปส่งข้าวทหาร ได้เฮ็ดหลาย ๆ อย่างอย่างเช่นซื้อเสื้อเกราะซื้ออ่าลวดหนามหีบเพลงที่ทหารขอแล้วก็มีการมีคอนเทนต์ที่ว่าแจกเงินทหารในการอ่าบำรุงขวัญและกำลังใจเนาะพี่น้องหรือแม้กระทั่งการไปแต่งโตวการไปกินข้าวกับทางทหารที่เขารบด้วยความตึงเครียด หรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอที่ไปส่งข้าวพร้อมกับเสียงระเบิดพี่น้อง เรียกได้ว่าทำถึงสำหรับในมุมมองของข่อยคือทำถึงคือบ่กลัวตายคือแบบว่า จิตใจดีแล้วก็แข็งแกร่งมาก เพราะว่าบางคนต่อให้มีความตั้งใจดีแต่ระเบิดตึมต่ำขนาดนั้นไผก็ต้องเอาตัวรอดของตัวเอง ใช่ไหม อ่าข่อยบ่ห่วงเรื่องซองดูฮีที่จะแอบอ่าได้เล็กได้น้อยข่อยบ่ได้สนใจณจุดจุดนั้นข่อยมีความรู้สึกว่าถ้ามีคนคนหนึ่งมาทำงานเพื่อประชาชน เขาสิได้ห้าได้สิบบ้าง มันก็เป็นปกติ เพราะว่าเขาไม่ได้ได้เงินเดือน เขาบ่แม่นสสที่มาเฮ็ดงานให้ประชาชนแล้วได้เงินเดือนแล้วก็อ่าเวลาตั้งงบเบิกนู่นนี่นี่นี่นั่นก็ได้อีก เออได้อิหยังก็บ่ฮู้ได้นาได้หยังก็ว่ากันไปได้แสงได้หยังก็ว่ากันไป แต่ว่าเขาไม่ได้ได้ณจุดๆนั้น ไหนสิเป็นเงินยิบย่อยที่จ่ายค่าน้ำมัน น้ำปลาบ่พอ ผงชูรสบ่พอ อ่า ในที่นี้ข้อยออกมาเว้าได้เป็นเพราะว่าข้อยเคยไปอยู่ในวงเฮ็ดกับข้าว คือมันมันมันมียิบย่อยอยู่เรื่อยๆ มันจะมีบิลอยู่ตลอดมันก็เป็นเรื่องได้ยากเดะ เออ อย่างเฮ็ดซั้นเราเฮ็ดกับข้าวไปส่ง บางทีมันก็มีผักที่เขาเอามาบริจาคให้ แต่เราต้องไปซื้อชูรสน้ำปลาเอง ลางเทื่อเราก็ไปซื้ออยู่แต่ว่าเราก็ลืม ลืมนั่นลืมนี่ก็ไปซื้อเทื่อละน้อยยิบย่อยมาใช้มาจ่าย ซึ่งข้อยก็ว่ามันบ่ได้ผิดแปลกอิหยัง บางคนก็ตอนนี้ออกมาประท้วงเกี่ยวกับการที่ว่าซองดูฮีเฮ็ดอันบัญชีออกมาทำไมเป็นแต่ตัวกลมๆศูนย์ๆก็บ่รู้คือกันพี่น้อง เพราะว่าบางครั้งการสั่งจ่ายหรือการรวมยอดแต่ละมื้อแต่ละเว็นที่เอามารวบรวม เออ มันก็อาจจะเป็นไปได้เพื่อให้ง่ายแก่การรับรู้ เออ การที่มีเก้าบาทสิบบาทลงท้ายมากเกินไป มันก็อาจสิเฮ็ดให้รู้สึกสับสนก็ได้ ซึ่งมันก็แล้วแต่ดุลพินิจของการที่จะมาแจกแจง สำหรับในมุมมองข้อยมีคนเฮ็ดงานให้ดีกว่าบ่มีคนเฮ็ดงาน ส่วนคนที่บริจาคเขาบ่ได้มีปัญหา คนที่มีปัญหาคือคนที่บ่ได้บริจาคแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเชี่ยอิหยังเลย นอกจากการอ่าเกรียนคีย์บอร์ดสำหรับมุมมองของข้อยนะ เกรียนคีย์บอร์ดไปมื้อๆสิ่งที่คุณออกมาโจมตีคนที่เขาทำงาน คุณต้องกลับไปย้อนถามเจ้าของบ้างว่าคุณทำอะไร คุณทำอิหยังให้กับบ้านเมืองนอกจากเกรียนคีย์บอร์ด คุณทำอะไรบ้าง ต้องกลับไปย้อนถามคุณเอง ถ้าคุณคิดว่าซองดูฮีเขาเฮ็ดบ่ถูกจั่งซั้นจั่งซี้ คุณก็มาเฮ็ดเองติล่ะ ทหารที่ซองดูฮีเขาไปดูแลอยู่เนี่ย คาดว่ามากกว่าพันคน เออ คิดว่านะ เพราะเขากองมื้อละพันกอง ตีไปเลยว่าพันคน คุณก็มาเฮ็ดเองติล่ะ เอาเงินของคุณเนี่ย จกเงินในกระเป๋าของคุณห้ามรับบริจาคเด็ดขาด จกเงินในกระเป๋าของคุณ เอาไปเฮ็ดให้กับทหาร เพื่อตอบแทนบุญคุณที่เขาดูแลบ้านดูแลซอง ดูแลผืนแผ่นดินให้ติล่ะ หลายอย่างงบประมาณหรือการจัดสรรมันบ่สมส่วน มันไปไม่ถึง มันไปบ่รอด มันก็ต้องพึ่งประชาชน ถูกไหม พวกคุณที่ออกมาวิจารณ์น่ะ คุณลองมาทำดูเอง แล้วห้ามบริจาคนะคะ เอาเงินของคุณน่ะเฮ็ด สิเฮ็ดได้น้อยสิเฮ็ดได้หลาย เอาเงินของคุณเฮ็ด บ่ต้องมาปากดีว่าผู้นั้นผู้นี้ โตของข้อยบริจาคผู้นั้นผู้นี้ข้อยบ่เคยไปนั่งเว้านั่งว่าอิหยังเขาเลย ข้อยถือว่าเขาทำงาน มีคนทำงานดีกว่าบ่มีคนทำงาน เออ บ่ว่าสิเป็นหน่วยงานไหนก็ตาม ถ้าข่อยมีจิตใจที่อยากจะช่วย ข่อยก็คือซอย ข่อยบ่ได้ว่าข่อยดี เวลาข่อยโพสต์เฟซโพสต์หยังข่อยบอกว่าข่อยสาระแน มันเป็นเรื่องปกติ มันแค่ความรู้สึกของเรารู้สึกว่า เออ เราต้องเฮ็ดอิหยังสักอย่างบ้างเพื่อแสดงออกเกี่ยวกับการเป็นไทย การเป็นอิหยังของเราเนี่ย เออ สิเป็นชาตินิยมในสายตาคนอื่นก็ช่าง แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่ขวัญและกำลังใจของคนทำงาน เขามีเต็มเปี่ยม การทำงานย่อมมีประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่ข้อยคิด และในเมื่อตัวของเราเนี่ยบ่สามารถที่จะไปเฮ็ดได้ เราก็เฮ็ดในส่วนที่เราเฮ็ดได้ แต่การเกรียนคีย์บอร์ด การจั่งซั้นจั่งซี้ ต้องการตรวจสอบ เวอร์วังอลังการ ประหนึ่งว่าเจ้าของโอนมาสักล้านหนึ่งหรือว่าร้อยล้าน แบบเนี้ยมันก็บ่ไหว เพราะมันเฮ็ดให้คนทำงานรู้สึกท้อแท้ และก็คนที่ต้องการที่จะช่วยเหลือที่จะอิหยังแบบเนี้ยรู้สึกบ่ปลอดภัย เออ หันให้เว้าเทียบกันกับวัดพระบาทน้ำพุ ข้อยก็โอนไปหลายรอบคือกัน แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับตรงจุดจุดนั้นว่าเราบกพร่องในการที่เรารับรู้ข่าวสารหรืออิหยังก็ช่าง แต่มันคนละกรณีกัน มันคนละกรณีกัน อย่าเอามารวม อย่าเอามาบวก อย่าเอามาเบรกกัน เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องปรองดองกันเท่านั้น บ่แม่นสถานการณ์ที่มากัดกัน ช่วงนี้หมาบ่ได้ติดสัตว์ บ่ต้องมากัดกันให้เสียเวลา ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องฮักและก็สามัคคีกัน เออ บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตาม ต้องรักและสามัคคีกันเพื่อให้ประเทศชาติ คงอยู่และก็เป็นอธิปไตย ตอนนี้เราต้องย่างไปพร้อมกัน ต่อให้เราสิย่างหกล้มคลุกคลาน เหมือนคนที่ว่าผูกขาสามขาสี่ขาห้าขาที่เขาเล่นเกมกัน เราก็ต้องไปด้วยกันให้ได้ บ่จำเป็นที่จะต้องมานั่งจับผิดอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง คันอยากจับผิดหลายไปจับผิดรัฐบาล ไปจับผิดนายก ซึ่งเขาเนี่ยทั้งหลายเนี่ยถือเงินภาษีของเรา เออ ถือเงินภาษีของคุณ ที่คุณบ่ได้ไปบริจาคคุณซองดูฮี แต่คุณกินใช้นั่นน่ะ คุณน่ะแบ่งปันส่วนให้กับรัฐบาล ในการมาบริหารประเทศ ตรงนั้นแหละคุณสามารถที่จะไปตามจี้ได้เลย และกับมื้อนี้เหมือนกันที่คุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นนายกอะกำลังขึ้นศาล คุณต้องไปโฟกัสที่ตรงนั้น บ่ต้องมาโฟกัสที่ยิบย่อย ที่คนบริจาคเขาบ่ได้มีปัญหา เนาะ ต่อให้ประวัติเขาสิเป็นยังไงก็ตาม ถ้าวันนี้เขาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ถือว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง เนาะ เพราะว่าความดีความเลวในตัวบุคคล มันมีกันทุกคน แต่เราต้องการคนกล้าหาญในการทำงาน ในการเข้าถึงกับทหารแนวหน้าแนวหยังก็ช่าง เฮาต้องการ เพื่ออิหยัง เพื่อที่จะซ่อย บ่แม่นว่าเฮ้ยต่างคนต่างย้าน แล้วนั่งกุมมืออยู่เรือนเจ้าของเกรียนคีย์บอร์ดไปมื้อๆแบบเนี้ยมันบ่ไหว มันบ่ถูกต้อง อันนี้คือในมุมมองของข้อย ส่วนผู้ใดที่สิคิดต่างกว่านี้ มันก็แล้วแต่แต่ละบุคคลไปเลยสำหรับตัวของข้อยข้อยรู้สึกว่ามีคนทำงาน มีคนช่วยมือ มีคนที่ช่วยสนับสนุน มีคนที่เป็นตัวกลาง ถือว่าเป็นที่เรื่องดีบ่ว่าสิเป็นคุณกันจอมพลัง คุณบุ๋มปนัดดา อาจารย์ปานเทพ หรือว่ากระทั่งอินฟลูต่างๆ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน หรือแม้กระทั่งอ่าอ่าฝรั่งที่ชื่อเดวิดที่ออกมาทำคลิปในการอธิบายในมุมมองของอ่าประเทศไทยในข่าวสารในอิหยังหลายๆอย่าง ทุกคนต่างเป็นคนดีที่ร่วมด้วยและก็ช่วยกัน หรือแม้กระทั่งคนที่เราบ่ได้รู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังอยู่เบื้องหลัง อ่าต่อให้สิเป็นเบื้องหลังในการรับบริจาคบ่แม่นเงินส่วนตัวแต่เขาช่วยแรงกายของเขา เขาก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งที่ฮักประเทศชาติบ่แม่นว่าผู้ใดเปิดรับบริจาค ผู้ใดเฮ็ดเกี่ยวกับส่วนรวม จะต้องโดนจับผิดไปทั้งหมด แล้ววันหนึ่งจะต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้ว่า เป็นหยังคือบ่มีไผต้องการเฮ็ดอิหยังเพื่อส่วนรวมบ้าง เพราะว่าการเฮ็ดอิหยังเพื่อส่วนรวมมันจะโดนแบบนี้ไง คนหลายคนถึงบ่อยากยุ่งบ่อยากสนใจบ่อยากใส่ใจ เอาตัวรอดไผมัน นั่นถึงเป็นการบอกว่าบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนบ่เป็นอันเดียว เมื่อบ่เป็นอันเดียวก็เหมือนขี้แตกอยู่กลางน้ำปลาตอดก็แตกกันแล้ว แล้วสิหวังให้ประเทศชาติยังอยู่ได้จั่งใด ฝากให้คิดเดะนี่